สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่กำลังติดตามรับชมช่อง Jr. Channel นะครับช่องหวยฟรี วันนี้เราก็มาพบกันนะครับหลังจาก ดูผลนะครับ ผลสลากกินแบ่ง ของงวดวันที่ 16 เมษายนนะครับกับผลรางวัลที่ออกนะครับ รางวัลที่ 1 ก็ 984 906 นะครับ 2 ตัวล่างออก 71 นะครับ เราก็จะมาทบทวน ตรวจการบ้านกันนะครับกับ ชุดตัวเลขที่ลงไว้ให้นะครับที่สรุปไว้ให้งวดนี้เป็นยังไงนะครับ ก็ภาพรวมนะครับก็หลุดนะครับกับชุดสรุปนะครับ ก็มีชุดตารางนะครับที่เข้ามา ใครที่ตามชุดตารางใครที่มีดวงนะครับก็ชอบถูกคู่ถูกใจจับถูกคู่ก็ มีโชคมีลาภไปนะครับชุดตารางนี้เข้ามาทั้ง เรียกว่ามาครบนะครับรางวัลที่1นะครับครบเลยนะครับ9 8 4 9 0 6นะครับอยู่ในนี้หมดเลยนะครับ ขาดเลข1ไปถ้ามีเลข1ก็จะเข้า71ล่างอีกนะครับอันนี้เป็นชุดตารางนะครับ ก็ยินดีกับคนที่โชคดีนะครับคนที่จับ คู่ถูกนะครับในชุดตารางนะครับ ส่วนในชุดสรุปนะครับ งวดนี้ที่สรุปไว้ให้ก็หลุดนะครับ อันนี้เป็นสรุปล่างนะครับชุดสรุปล่าง กับผลรางวัลที่ออก71นะครับก็ หลุดนะครับ ชุดสรุปล่างนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูสูตรนะครับว่า สูตรไหนนะครับที่เข้านะครับเราก็จะได้ เอาไว้เป็นแนวทางนะครับ ในงวดต่อไป หลัก10นะครับ กับผลรางวัลที่ออก71นะครับอันนี้เป็นชุดสรุปล่างนะครับเป็นชุดสรุปล่าง ก็จะมีนะครับ คู่นี้นะครับเข้ามาตัวชนนะครับเลข7 2สูตรเทียบชน แล้วก็อีก1ชุดนะครับ สูตรนี้2สูตรนี้ก็เข้ามาที่ตัวชนนะครับ ที่เลข7หลัก10ล่างนะครับ ส่วนชุดนี้ผิดนะครับมีอยู่4สูตรนะครับเลขล่างหลัก10ที่เข้ามา4สูตร เข้ามาที่ตัวชนทั้ง4สูตรนะครับทั้ง2ชุด ส่วนหลักหน่วยนะครับหลักหน่วย เลข1นะครับหลักหน่วยเลข1ก็จะมี1สูตรนะครับ ที่ได้เลข1อันนี้อยู่คนละคู่นะครับไม่ได้มาตัวชนนะครับ ชุดนี้มาตัวชนนะครับเลข1ชนกันที่8กับ1นะครับเข้ามาที่เลข1นะครับหลักหน่วยนะครับหลักหน่วยล่าง ก็มี4สูตรนะครับที่เข้ามานะครับ ในหลักหน่วยล่าง หลัก10ก็4สูตรนะครับหลักหน่วยก็4สูตรเลขล่างนะครับส่วนสรุปให้ก็ผิดนะครับผิดนะครับ ไม่ได้ เลือก7 1มาให้นะครับหลัก10ก็ไปเน้นไปตามเลขคู่นะครับ กันไว้ที่เลข9นะครับจริงๆเลข7ก็เลข9ก็เด่นๆพอๆกันนะครับแต่ผมไปเลือกเลข9นะครับในหลัก10ส่วนหลักหน่วยผมก็ ให้น้ำหนักไปที่เลขคู่เหมือนกันนะครับ0 4 8นะครับกันที่เลข5ที่เป็นเลขคี่นะครับก็ผิดนะครับ จุดสรุปล่างนะครับ ตัวเด่นก็6กับ8นะครับเลข8ไม่มานะครับงวดนี้ก็หลุดนะครับ ส่วนสรุปบนนะครับ สรุปบน หลักร้อยก็เน้นไปที่เลข0ก็หลุดนะครับมาที่เลข9ตัวเดิมนะครับหลักร้อย หลัก10เลข0นะครับเลข0หลักหน่วย เลข6นะครับก็เลือกมาผิดนะครับ ในชุดสรุปนะครับ อันนี้จับตามแต้มนะครับก็แต้มรวมก็หลุดนะครับงวดนี้ ส่วนชุด3ตัวก็ เฉียดนะครับก็ได้แค่เฉียดนะครับ จริงๆตัวเลข มาหมดนะครับแต่ว่าไปอยู่ข้างหน้าหมดนะครับ เลข0เลข9เลข4นะครับเลข0เลข9เลข8เลข0เลข6เลข8ก็ไปอยู่ข้างหน้าหมดนะครับ สลับไม่ถูกนะครับก็ ผิดนะครับในชุดสรุปงวดนี้ เราลองมาดูสูตรนะครับ สูตรที่ เข้านะครับก็จริงๆก็ในสูตรก็ไม่เด่นนะครับเลข0ในหลัก10นะครับ ก็จะมาเด่นอยู่ที่หลักหน่วยแต่ก็ไม่เลือกนะก็ไม่ได้เลือกนะครับ หลัก10ที่มีเลข0ก็จะมีอยู่แค่2สูตรนะครับ ส่วนหลักร้อยนะครับหลักร้อย ชุดเดิมผิดนะครับงวดนี้หลุดนะครับ2สูตรเทียบชน งวดนี้หลุดเข้ามาที่สูตรใหม่นะครับเป็นตัวเลข3ตัวนะครับ890เข้ามาที่เลข9นะครับส่วนตัวชนเลข0นะครับเลข4เลข8ไม่มานะครับ มาที่เลข9นะครับหลักร้อยนะครับ เดี๋ยววันนี้เราค่อยมาตามดูนะครับสูตรนี้ตัวเลข3ตัวนะครับ จะไปต่อหรือไม่ ส่วนหลักหน่วยนะครับหลักหน่วย สูตรที่เข้ามานะครับเลข6ก็จะมีอยู่ 1 สูตรนะครับ2สูตร อันนี้เข้ามาที่ตัวชนนะครับ แล้วก็1สูตรนะครับ ก็มีอยู่3สูตรนะครับเลข6นะครับในหลักหน่วยบน ที่เลือกมาก็หลุดนะครับก็หลุดนะครับ ภาพรวมนะครับก็หลุดนะครับในงวดนี้ ก็ต้องขออภัยทุกท่านนะครับงวดนี้ว่า มันไม่มานะครับไม่มาตามที่เราคาดหวังนะครับไม่มาตามที่เราคาดคะเน ก็ต้องขออภัยทุกท่านนะครับ ส่วนคนที่มีดวงก็นะครับเลือกจับในชุดตารางนะครับก็โชคดีไปนะครับ ชุดตารางก็ คัดตัวเด่นมานะครับบางท่านก็ตามเฉพาะชุดตารางนะครับใครที่จับแม่นก็ จับได้นะครับ ส่วนตัวงวดนี้ผมก็จับผิดเหมือนกันนะครับผมก็ไปจับนะครับคู่4 6 8นะครับ0 6 8นะครับ0 9 8นะครับ0 9 4นะครับที่ผมจับนะครับ9 8 7นะครับที่ผมจับนะครับส่วน06นะครับไม่ได้จับเลยนะครับงวดนี้ก็ ไม่ได้เหมือนกันนะครับก็พลาดเหมือนกันนะครับผม แต่ ชุดตัวเลขก็คัดมาว่าเด่นทุกตัวนะครับแต่ก็ยังจับไม่ถูกนะครับถ้าใครมีดวงก็ยินดีนะครับ เพราะว่างวดนี้ผมก็ยัง ติดใจอยู่ใน078นะครับก็คิดว่า079ซึ่งเป็น3ตัวเดิมของงวดที่แล้วนะครับผมว่า3ตัวนี้ท้ายๆคลิปที่ลง ในชุดตารางก็ย้ำนะครับว่า3ตัวนี้น่าจะอยู่นะครับ ตัวใดตัวหนึ่งน่าจะอยู่จริงๆอยู่ทั้ง2ตัวนะครับ แต่ก็ ไม่ได้จับ คู่906นะครับจับ904นะครับ908นะครับ ก็ผิดพลาดนะครับก็จับไม่ถูกเหมือนกันนะครับส่วนตัวผมก็ จับไม่ถูกเหมือนกันนะครับจับ904 908นะครับ978 968นะครับ068 098นะครับที่จับนะครับก็ พลาดเหมือนกันนะครับ ก็ ขอแสดงความยินดีกับคนที่โชคดีนะครับใครที่ ไม่มีดวงก็พลาดไปเดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่นะครับก็ ลองมาว่ากันใหม่ในงวดต่อไป ส่วนคลิปนี้ผมลงเป็นคลิปไว้นะครับ ต้องขออภัยท่านผู้ชมเพราะว่า ผมต้องเดินทางนะครับ ไปต่างจังหวัดนะครับ อันนี้อัดคลิปไว้นะครับอัดคลิปไว้ก็ น่าจะสัก 3-4 วันนะครับ อาจจะไม่ได้ลงคลิปนะครับ กลับมานะครับ อาจจะกลับมาก็ 3-4 วันนะก็ค่อยมาว่ากันนะครับ ก็ต้องขออภัยทุกท่านนะครับ ก็พอดีนะครับ ก็ ช่วงสงกรานต์ไม่ได้ไปไหนนะครับ ก็เลย จะไปช่วงที่เขากลับมานะครับก็ต้องขออภัยนะครับ อาจจะไม่ลงคลิปให้ชมนะครับ ไม่ได้ลงคลิป เดี๋ยวค่อยมาว่ากันนะครับ ตอนกลับมานะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับสำหรับท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่ ถ้าชอบในแนวทางคิดคำนวณก็ ฝากกดติดตามช่องไว้นะครับ แล้วก็กดที่กระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เวลาลงคลิปใหม่ๆไปก็จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนนะครับ เดี๋ยวพบกันนะครับ อาจจะหลายวันหน่อยนะครับ 2 3 4 วันนะครับเดี๋ยวค่อยมาเจอกันนะครับ ก็ ขอขอบคุณอีกครั้งนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ สวัสดีครับ